ก็เห็นเงาสักนิดหนึ่งก็โอเคแล้วมันไม่เห็นเงาแล้ว
ครับ
มันก็ไหลอยู่นั่นเนี่ยไหลเป็นช่วงใช่ปะ
อะไรครับไหล
อ๋อมัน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 ได้ไฟแล้วมันก็เริ่มมันก็ทำงาน
ครับ
พอมันทำงานเสร็จมันก็หมดไฟมันก็รอต่อ
อ่ารอ
จะลองขึ้นไปข้างบนครับ
รอไฟ มีเงาหัวเราแล้วก็ ขึ้นเต็มร้อยเลย
วันขอภาพนิ่งเยอะนะครับผู้พัน
อ๋อถ้ามีอย่างเงี้ย
ภาพนิ่งหน่อย ใส่ดิ
แล้วก็ขั้วยก
ครับ
สวัสดีครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมพิษฎีวงใหญ่นะครับ
เอาเอาภาษาอย่างครับ
เอ่อ
ภาษาเหนือดีกว่า
เอ่อ หลังจากที่ตะบันน้ำทำงานไปแล้ว คุณหลวงขยายผลตะบันน้ำไปถึงปัจจุบันนี้ได้ผลอย่างไรบ้างครับ
ครับคืออย่างนี้นะครับสำหรับที่ ตะบันน้ำ
ครับ
นะครับ จากการได้ศึกษาดูงานและก็ได้เรียนรู้จาก ที่อื่นแล้วก็ได้ศึกษาเรียนรู้จาก ท่านอาจารย์ทฤษฎีวงใหญ่คือท่านนะครับ ทีนี้ ทำตะบันน้ำคือน้ำมันก็ โซนนั้นมันอยู่ที่ต่ำ
ครับ
นะครับหลังจากพัฒนาแล้วน้ำสามารถขึ้นมาจนถึงที่สูงให้ได้
ครับ
ก็เลย
สมัยก่อนมันเอามีหลายเนาะ
ครับ
แดดก็หนัก
ศักยภาพก็เลยว่า หมู่บ้านชุมชนเป็นหมู่บ้านต้นแบบของ แปดสิบสี่พรรษาขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับและที่นี่
ครับ ครับ
หลังจากเราได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ คนในหมู่บ้านที่ได้ใจตะบันน้ำแล้วที่นี่เป็นหมู่บ้าน
ครับ
ที่กรมการพัฒนาชุมชนได้ ให้ความสำคัญแล้วก็นำตะบันน้ำเนี่ยไปแสดงโชว์ในงานห้าสิบปีของกรมการ
ต่อยอดทำคำนะครับเนาะ
ของกรมการพัฒนาภาคเหนือบ้านสถานสองหมู่ที่หนึ่ง สิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยนะเป็นตัวแทน
ต่อยอดทำคำเนาะ
ครับภาคอีสานภาคอีสานมีอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ภาคกลางจังหวัดลพบุรีภาคใต้ จังหวัด อ่ะจำมาได้นะครับภาคใต้แล้วที่นี่ หลังจากไปแสดงโชว์กรมการพัฒนาชุมชนแล้วก็ ปลัดกระทรวงมหาดไทยได้มาดูงานและได้หันและได้พิจารณาว่าควรจะเป็นหมู่บ้านที่บริหารจัดการทุนชุมชนดีเด่นระดับประเทศก็ให้เงินรางวัลต่อยอดตะบันน้ำมา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
บอกว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่บ่ได้ก็ต้องได้เนาะ
ทีนี้ก็ ครับ ครับทีนี้พอดีหลังจากกลับมาถึงหมู่บ้านชุมชนได้รับแจ้ง เขาจะมีงบต่อยอดตะบันน้ำ ทีนี้ก็มาประชาคมประชุมกับหมู่บ้านว่าต้องการอะไรอย่างชาวบ้านว่าอยากจะ ต้องการอยาก ใจการตะบันน้ำด้วยพลังแสงอาทิตย์นะครับทีนี้ก็มาประชาคมเสียงส่วนใหญ่ขอ ให้ ผู้นำหมู่บ้านปหลวง
ครับ
พัฒนาเรื่องน้ำ คือกับพี่น้องชาวบ้านที่เอามาใจหดพืชผักสวนครัวซักผ้าล้างถ้วยล้างจาน
ลองยกถังกันนะครับ
โดยที่คือมันลดรายจ่ายนะครับถ้าเขาใจ ปั๊มไฟฟ้าอย่างต่างๆเครื่องสูบอย่างต่างๆมันจะเพิ่มรายจ่ายใจน้ำประปาก็มันก็เพิ่มรายจ่ายกับ
ครับ
น้ำนะครับปีหนึ่งหกหมื่นกว่าบาทในหมู่บ้านแล้วทีนี้เขาอย่างเงี้ยจะได้ขึ้นว่าให้มันสมกับเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ก็เลยมาสร้างตะบันน้ำก็ได้ท่าน ทฤษฎีวงใหญ่ซึ่งผู้ มีความรู้ มี ความรู้ความสามารถ แล้วก็เป็น ผู้ที่ เป็นอาจารย์ของหมู่บ้านแล้วก็เป็นที่ปรึกษาหมู่บ้านกันเลยว่าเอามาทำ พลังแสงอาทิตย์ก็เริ่มสร้างกันมาตั้งแต่เดือนมีนานะครับเนาะ
ครับ
โดยงบประมาณ
ยามนั้นหน้าแดดนะครับเนาะ
ครับ งบประมาณก็คือ
นี่นี่หน้า
หนึ่งแสนแปดหมื่นกว่าบาทแต่ว่าการสร้างนี่ ชุมชนมีส่วนร่วม
ครับ
ค่าช่างค่าอย่างต่างๆเอาคนในหมู่บ้านมาช่วยกันเนี่ยขุดท่อขุดอย่างต่างๆเนี่ยอย่างเอาคนในหมู่บ้านมาช่วยกันทำ
ได้แท่งบะเลยเธอนี่แหละครับ
ครับ งบโครงการก็คือซื้อเฉพาะอุปกรณ์จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์เนาะเป็นพวกเหล็กพวกปูนพวกซีนซ้ายอย่างต่างๆเอาตัวนั่นมาเป็นตัวนี้แล้วก็การสร้างเป็นคนในหมู่บ้านช่วยกันสร้างนะครับถ้าคิดถ้ารวมถึงการแรงก็คงจะตกอยู่สองแสนกว่าบาทนะครับเนาะ
ครับ ค่าแรงชาวบ้านหมด โอ้ครับ ครับ โอ้ครับ
ครับแล้วทีนี้ก็
ครับ
หลังจาก ได้งบ เอส เอ็ม แอล ตอนนี้เงินเข้าบัญชีแล้วก็จะมาซื้อต่อ พี วี ซี
ต่อจากนี้ผมครับ
ต่อน้ำเพื่อมันไปควบคุมทั้งหมู่บ้านเลย
สรุปแล้วมันได้นี่พลังงานแสงอาทิตย์เขา
ใจ ทั้งหมู่บ้าน
ได้ได้เต็มร้อยนะครับ
สำเร็จ ครับสำเร็จแล้วนะครับแค่
ครับ
แสงแดดเห็นเงาหัว น้ำก็ขึ้นเต็มสูบเลยเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
โอ้ครับ ครับ
เมื่อวานนี้สารสนเทศของกรมการพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาก็ได้มาถ่ายทำได้มาดูได้มา
ครับ น้ำนี่ออกบ้างๆกันได้บ้านะครับ
ขับออกเต็มสูบเลยนะครับพอแค่แสง
ครับ
หันเงาหัว ตอนเจ้านี่ผมพอหันแสงแดดกำลังอ่อนขึ้นมาเวลาเจ็ดโมงสิบนาทีผมมาเปิด น้ำยังสามารถ
ทำงานนะครับ
ทำงานได้เลยนะครับอันนี้คือความเป็นมาของหมู่บ้านซึ่งหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
มาขับเคลื่อนในชุมชนเน้น การกินการอยู่การอาตีพี่น้องชาวบ้านปลูกพืชผักสวนครัวปลูกพืชผักปลอดสารพิษไว้กินไว้บริโภคไว้แบ่งปันแลกเปลี่ยนกันภายในหมู่บ้านแล้วก็ยังแบ่งปันให้ญาติพี่น้องชุมชนที่ไกลๆได้ทำอยู่
ครับ นี่ถ้านี่เรียบร้อยเราไปดูแลจะได้บ้างครับที่หลุมบน ที่หัวกะโหลกมัน
อ๋อ
เครื่องสูบมันตัว
อ๋อ
ครับ
ครับเครื่องสูบก็คง
ลองไปดูบ่ครับ ลองไปดูดูหัวกะโหลก
ครับครับอันก็เชิญไปดูที่
ครับ
ตัวปั๊มที่เฮา
ตัวปั๊มสูบน้ำ
ครับผมครับผม
ว่าสูบ
โอเค
สวัสดีครับอาจารย์ครับอ่านึกถึง ข้างบนนี้จะเป็นแผง แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ของโซลาร์เซลล์อันนี้บ้านเราเขาว่าแบบอะมอร์ฟัสนะครับ
อำมาฟัด
อะมอร์ฟัสสีบางครับตัวนี้นะแผ่นหนึ่งมันจะหกหกสิบโวลต์
หกสิบต้น
หกสิบโวลต์ครับสี่สิบวัตต์เนี่ยครับ
เออกว้างกว้างต่อไหนครับกว้าง
อ๋อนี่ ใครจับ
เมตรยี่สิบหกสิบเซน
นี่มันกว้างหกสิบเซน นี่กว้างหกสิบยาวร้อย
เมตรยี่สิบ
สาวประมาณนี้ครับ
ร้อยซาว
ครับ อันนี้ต่อระบบ อนุกรมนะครับโดย มีไดโอดฟาดป้องกันไฟไหลย้อนครับนะ หนึ่งแผงสองแผงสามแผงสี่แผงห้าแผงหกแผงหนึ่งชุดนะครับ แต่ทั้งหมดมันจะได้หกหกสามสิบหกสามร้อยหกสิบโวลต์นะ
สามร้อย
แล้วก็เอาต่อเป็นทั้งหมดนี้ต่อสามชุดหนึ่งชุดสองชุดสามชุด สิบแปดแผงนะครับ
ชุดหนึ่งชุดหนึ่ง
นะครับ
ทั้งหมดใช้กี่แผงเนี่ย
หกแผง
สิบแปดแผงครับ
ไม่ถึงยี่สิบเหรอ
อ่ายี่สิบสองแผงนี่ไม่เป็นระบบ auto เรื่องระบบการทำงานในการสั่งการอีกรอบ
เอาไว้ที่หลัง
อ่าสองตัวนี้ครับสองสองสองแผงนี่เอาไป เอาเป็นต่อขนานลงไปเพื่อจะชาร์จในแบตเตอรี่แล้วก็ระบบ control
อ๋อตอนนี้ใช้สิบแปดอยู่นะ
ครับผมแปดแผงครับเพราะฉะนั้น อ่าสิบแปดแผงนั้นสิบแปดนี่นะครับ
ถ้าไฟถ้าไฟต่ำกว่าถ้าถ้าต่อห้า
ออกมาได้สามแอมป์
อนุกรมห้าไม่ดีเท่าหกใช่ไหม
ครับผม
หกจะแรงกว่านะ
หกหกแน่นอน
แน่นอนกว่า
ครับถึงมิเตอร์มันจะมีแค่สามร้อยนะ
อ๋อ
แต่เข็มมันตีไปว่างเปล่าแต่มันก็ไม่หักนะตัวนั้นนะใช้ได้
อ๋อ ก็ก็คือถ้าถ้าต่อห้าแผ่นเนี่ยกับหกแผงเนี่ยห้าแผงหกแผงจะออกดีกว่าใช่ไหม
มันจะ ครับ
ได้แรงได้แรงน้ำดีกว่า
ครับผม คือผมลองลองต่อดูหมด
อ๋อ ทั้งห้าก็ลองแล้วหกก็ลองแล้ว
มีสายที่เปื่อยๆพวกนี้นะครับก็มีส่วนในการทดสอบทดลองเรียบร้อยนะครับ
อืม อ๋อ
ว่าห้าแผงยังไงหกแผงยังไงครับแต่ทีนี้ปุ๊บระบบนี้ก็จะออกมาที่ว่า สามชุด จึงทำให้ระบบโซลาร์เซลล์นี้
เอาขนานกันหกแผงมาขนานกัน
ครับ
หกแผงอนุกรมกันแล้วเอาจับมาขนานกันอีกสามเป็นสิบแปดแผ่น
งานกัน ครับผม
ทั้งหมดใช้สิบแปดแผ่น
ครับสิบแปดแผ่น
สิบแปดแผ่น
มอเตอร์หนึ่งแรงมาเต็มที่แต่เต็ม
หนึ่งแรงม้าเต็มแรง
ครับผม
นี่ขนาดไม่มีแดดยังน้ำยังไหลอยู่นะเนี่ย
ครับผม
มีแบตเตอรี่ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีแบตเตอรี่เลย
ครับต่อตรงๆเลยครับ
ต่อตรงๆต่อผ่านตัวแปลงตัวอินเวอร์เตอร์นะ
ครับ ครับผมครับ
เดี๋ยวลองไปดูอินเวอร์เตอร์กันนะครับ
ครับ สองชุดสุดท้ายในการ ไอ้นี่นะ มาต่อเพื่อจะเข้าระบบอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
เพื่อจะพัฒนาเอาแบตเตอรี่มาใส่ต่อเนื่องเพื่อเป็นระบบการทำงาน
ตัดต่ออะไรเงี้ยนะ
ในยามกลางคืน ครับหลังจากที่ ระบบส่ง สายเข้ามาแล้วนะครับ มาดู ระบบไฟจะวิ่งเข้ามานะครับเกินกว่านั้นนะครับ เอาเอาใหม่ครับ ตอนนี้ระบบ ระบบไฟประมาณนี้นะครับสามร้อยกว่าโวลต์นะครับ
แดดมีก็สามร้อยกว่าโวลต์เนี่ยนะ
อ่าสามร้อยกว่าโวลต์ครับแต่ทีนี้ ระบบอินเวอร์เตอร์เป็นตัวกำลังเก็บไฟ เหมือน ในตัวมันสำรองไฟเล็กๆไว้นะครับ นอกจากอันนี้เป็นสวิตช์ที่จะไปติดตั้งสั่งการของมอเตอร์ให้ทำงานนะครับ
On
อ๋อ สาย on เป็นระบบ เอ ซี นะครับ
on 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 สวิตช์
On switch ทีนี้เรียบร้อยแล้ว ระบบทำงาน มอเตอร์ทำงานครับ โดยระบบอินเวอร์เตอร์จะมี
มันจะเก็บพลังไว้ก่อน
เก็บพลังไว้เพื่อรักษาเพื่อไม่ให้ไอ้ไดนาโมอันนะเป็นเป็นตัวตรงที่ว่าถ้าไฟไม่พอจริงๆมันจะร้อนอุ่นๆสุดท้ายควันขึ้นนะครับไอ้ตัวนี้ให้มันสตาร์ทสังเกตดูนะครับ
ปั๊มเสีย มันจะเก็บไฟให้พอก่อน
สตาร์ททีปักสตาร์ททีปักนะครับถ้ามีฉะนั้นปุ๊บอุ่นควันขึ้นหมดนะครับไอ้ตัวนี้ข้อดีตรงที่โปรแกรมมันตั้งไว้เรียบร้อยแล้วว่าให้ได้พอดีให้ทำงานต่อเนื่องนะครับถ้าไม่มีตัวนี้รับรองควันออกนะครับ มอเตอร์ควันออกแน่นอนครับ
คือตัวนี้จะแปลงไฟจากโซล่า
อ่าครับ
สองไฟโซล่า ดี ซี ให้เป็นสามเฟส
ครับ
เป็นมอเตอร์สามเฟสนะครับ
ของเอ ซี เอซีครับ
เอ ซีสามเฟส ไม่ต้องมีแบตเตอรี่ด้วย
ครับ ครับผม
แล้วก็แล้วก็ปรับรอบเองด้วย
ปรับรอบโดยอัตโนมัติครับ
ถ้าถ้าแดดมากก็เร็วมาก
ครับผม
แดดน้อยก็น้อยลง
ครับผม ตามกำลังของแรงม้าอีกทีครับ
อ่า
ทีนี้ปุ๊บถ้าเราเป็นระบบ ดี ซี โวลต์นะครับ สายแค่นี้นะ ร้องไห้แน่ๆเลยครับเท่านิ้วมือ
หนึ่งแรงมาอันนี้สายแค่นี้
เท่านิ้วมือนะครับ
สายแค่นี้นี่สาย
ไม่แน่
สองจุดห้า เองนะเนี่ย
ครับ สองจุดห้า ประมาณนี้ครับใช้ได้ครับ
สายสองจุดห้า ใช้กับมอเตอร์หนึ่งแรงม้า
ทีนี้ปุ๊บ ได้หมดครับผม
ก็คือใช้เหมือนไฟธรรมดาเลยเนี่ย
ครับผม
ไฟสามสายธรรมดาเลยใช่ไหม
ครับผมครับ
เดี๋ยวไปดูมอเตอร์กันนะครับ
ครับผม
ครับพูดเลย
ครับผม ระบบไอ้นี่นะครับ เป็นมอเตอร์สามเฟสนะครับแต่ข้างในนี้ต่อเป็นระบบเดต้านะครับ
Data Data แล้วนะ
เดต้าครับเดต้าถูกต้องครับบนล่างบนล่างบนล่างเนี่ยนะครับหลังจากนั้นปุ๊บก็ อ่าหนึ่งแรงมา ทำงานประมาณนี้นะครับโดยอินเวอร์เตอร์ตัวนั้นเป็นคนสั่งการให้มาทำงาน
ตอนนี้คือแดดน้อยมันก็จะมาเป็นช่วงๆ
ครับ เพื่อไม่ให้ตัวนี้ร้อนจัดแล้วก็ไหม้
เก็บ
ตอนนี้มันมันแทบจะว่าแบบยังไม่มีแดดเลยก็ว่าได้นะครับเพียงแต่มีแสงสว่างเท่านั้นครับ
ไม่มีแดดตอนนี้ไม่มีแดดฝนจะ จริงๆนี่ฝนตกฝนตกฟ้าฟ้าสว่างก็หมุนได้อยู่นะเนี่ย
ครับ
ครับ
ขนาดฝนตกฝนตกแต่มันยังสว่างอยู่อย่างเงี้ยมันก็ยังหมุนหมุนของมันนะครับ
ยังหมุน ทีนี้ใครกลัวว่าถ้าฝนตกไม่มีไฟไม่จริงแล้วนะ
ไม่จริงไม่จริง
มีไฟ
ผม ผมยังคิดอีกอีกว่าถ้าเดือนหงายที่จริงๆเนี่ยผมจะลองมาเปิดดู
เจอมาแล้วเจอมาแล้ว
มีครับ
บางทีมันอาจจะมีไฟก็ได้
มี วัดวัดวัดขึ้นสิบห้าค่ำ
ครับเพราะว่า แสงสะท้อน ลงมาจากดวงจันทร์อาจจะมีนะครับ
พอได้พอได้อยู่ มันปั้นได้
แล้วแล้วทีนี้ สิ่งที่พอมาเริ่มกันคิดเริ่มกันทำในในตอนที่ ตอนแรกนะครับผมเนี่ยจิตใจนี่
กลัวเหมือนกันไหม
มันมันหลายด้านหลายอย่างเนาะคนคอยดูก็คอยดู
ครับ
ว่ามันจะขึ้นไหมมันเป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยสิ่งนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ท้าทายมาก ผมกับทีมงานกับอาจารย์มันนั่ง ประกอบกันเนาะว่า พอตอนทำมีแสงแดดตอนทำเสร็จแสงก็ไม่มี แล้วก็
กว่าจะรู้
ต่อ ขับจับผิดจับถูกก็ เป็นสิ่งที่ วันๆก็ผ่านไปก็ไม่สำเร็จชาวบ้านก็ถามเมื่อไหร่น้ำจะขึ้นเมื่อไหร่น้ำจะขึ้นขึ้นหรือยังเป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ยสิ่งนี้แหละผมผมคิดว่าถ้าเกิดว่า
ท้าทายท้าทายมาก
ถ้าเกิดว่าน้ำไม่ขึ้นจริงๆผมจะทำยังไงผมจะต้องรับผิดชอบโครงการอีกอะไรเงี้ย ผมก็เลยไม่ไม่เคยย่อท้อผมไม่เคยย่อท้อคิดแต่อย่างเดียวว่าให้กำลังใจทีมงานอย่างเดียว
เมื่อวานนะ
ครับ
จะไม่พูดในสิ่งที่มันทำให้ทีมงาน
เนี่ยผู้นำผู้นำผู้นำ
ใจอ่อนนะครับ
ผู้นำ
อยู่ด้วยกัน
ผู้นำใจถึง
ทำด้วยกันไม่เคยพูดว่า
ผู้นำผู้นำ
เมื่อวาน
อาจารย์เป็นไปได้ไหมอะไร
ชาวบ้านมาดูเต็มเลย
เมื่อวานนี้พอน้ำขึ้นแสงแดดมาน้ำขึ้นผมผมผมทานข้าวเช้าไม่ได้เลย
โอ้
กินไม่ลง
ผมต้อง ครับมันเป็นยังไงไม่รู้ประกาศเสียงตามสายใครอยากมาดูก็มาดูเลยอ่าคนก็มา
กิน
คนเต็ม
กันเต็มเนี่ย
ครับ
ขายเขามาดูเครื่องหมุนปังปังอ้าวทีนี้เฮกันจับไม้จับมือกันนี่แหละมันสิ่งที่โหภาคภูมิใจมากเมื่อวานโทรไปถึงจังหวัดเดี๋ยว จะไปดูเดี๋ยวนี้ออกจากจังหวัดมาเลยมาถ่ายทำเลยครับ
มาถ่ายกันเลยมาถ่ายกันเลย
เขาก็ลุ้นเหมือนกัน
เดี๋ยวเป็นข่าว เดี๋ยวเป็นข่าวนะ
เขาเจ้าของโครงการเนาะ
เดี๋ยวเป็นข่าวแล้ว
ตอนนี้ลงอินเทอร์เน็ตลง เฟซบุ๊ก อะไรไปอ่าหมดแล้ว
เอาดังๆกันด้วย
อ่าเมื่อวานนะครับ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ท้าทายทำอะไรไม่เหมือนเขา ทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะไรเงี้ยมันมันประมาณนี้นะอาจารย์เนาะ
ครับผม ท้าทายตรงนี้พอได้มาปุ๊บ ทำงานเต็มที่เลย
ครับ
ระบบน้ำคืนได้เต็มร้อยเลยครับ
ครับ
เต็มร้อย
ตอนนี้ต้องผ่าน airweir ผ่าน check valve เนาะ
ครับผมถ้าไม่ผ่านตรงนี้ปุ๊บ
น้ำนี่ลึกมากเลยดูดลึกจากจากระดับนี้ขึ้นไปประมาณแปดเมตรได้มั้ย
ระดับ
อ่าครับ
ระดับระดับ
แปดเมตรแล้วไปสูง
อันนี้ประมาณ
อกนะครับตอนนี้ระดับแค่อก
นู่นอีกอะ
ไม่จากจาก
สามสี่
จาก
จากผิว
เมตรแล้วครับ
จากหัวสูบอะ
สี่เมตรแล้วครับ
จากหัวสูบถึงนี้เท่าไหร่
สี่เมตรครับ
สี่เมตร
สี่เมตรแล้วนู่นไปอีก
นี่ประมาณก็ประมาณ
ไปนี่ขึ้นไปอีก
จะอยู่ในระดับสักสิบเมตรประมาณนี้ครับ
ขึ้นไปนู่นอีกครับ ครับ
สิบเมตรสิบสี่เมตร
ประมาณสิบเมตร
ครับผม
อ๋อ
ประมาณเกือบสิบห้าเมตรได้ครับ
ครับครับ
ครับ
แล้วมียังมีน้ำไหลตลอด
ครับ
อย่างนี้มอเตอร์ไม่มีวันร้อนเลยเดี๋ย
ไม่ร้อน
ใช้ทั้งปี
ครับ
ถ้าหมุนตลอดก็ร้อนไหมหมุนตลอดเวลาเมื่อวานร้อนไหม
เอ่อนิดเดียวครับ
อุ่นๆอ๋อ
แต่ว่ามันมีพัดลม มอลมมันเป่า เย็นอยู่
อันนี้มอเตอร์ซื้อตามตลาด
ครับตามตลาดครับ
แล้วตลาดตลาดพะเยางงไหมว่าซื้อมาทำอะไรเนี่ย
อ่า
งงไหม
ครับผม ตามตลาด
บอกเอาสามเฟสมาอยู่ในสวน
ครับเขาบอกอุ้ย ไฟสามเฟสยังไม่เข้านะไอ้นั่นมันเป็น single phase ลากมันยังงั้นเข้าไปไม่เป็นไรอยู่กลางสวนนู่นนี่ ไม่เป็นไรอยู่กลางสวนครับ
ตกใจนะ ไฟสามเฟสไปใช้ใน
ครับ
ในป่า แน่นอน
ตรงที่สองแผ่นสุดท้ายนั่นจะต่อยอดลากแบตเตอรี่มาเพื่อระบบส่องสว่างกลางคืนครับ
ทำแสงสว่างนะ
ที่สองแผงสุดท้ายนั่นครับต่อเป็นสามชุดสองแผงสุดท้ายเป็น spare เรื่องกระบวนการในการ control เพื่อจะเอาเป็นเรื่องระบบของไอ้โสตน้ำแล้วก็งานโสตเกี่ยวกับงาน สื่อวิดีทัศน์อีกรอบหนึ่งหลังจากที่มีเจ้าหน้าที่มีชุมชนมาดูแล้วที่นี่ก็เป็นภาพนิ่งบ้างเป็นภาพวิดีโอบ้างนะครับต้องใช้ระบบสองแผ่นสุดท้ายนะมาเป็นตัวเป็นตัวจักรในการบริหารการจัดการเรื่องการดูแลนี่นะครับอีกทีครับเพราะฉะนั้นโซลาร์เซลล์ยี่สิบแผงอีกสองแผง
อืม
spare บริหารการจัดการเรื่อง
สิบแปดแผงก็หนึ่งแรงม้าได้แล้วเอาอยู่
ครับผม อยู่แน่นอนเลยครับหมุนแล้วเมื่อวานนี้น้ำขึ้น อะไรนะเดียวนี่ ประมาณโอ้
โอ้
อืม
ขนาดนี้
ครับ
ถังถังได้กี่คิวทั้งหมด
ครับ อ่าครับ
มันเจ็ดหมื่นสองพันลิตร
ครับ
กว้าง เดี๋ยวกว้างสี่ กว้างสี่ยาวหก
กว้างสี่ยาวหกครับ
ยาวหก
ครับ สูงสามเมตร
ครับ
ครับ
มันตกอยู่
เจ็ดหมื่นสองพันลิตรประมาณนั้น
เจ็ด เจ็ดสิบกว่าลูกบาศก์เมตรนะครับ
ครับ
เจ็ดสิบกว่า
อ๋อตอนนี้ได้ถึงครึ่งยังหนึ่งในสี่
เอ่อ ครับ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 
อ่าขนาดนะครับ
แล้ว
ครับ
อย่างนี้ถ้าถ้าแดดมีเต็มเต็มวันนี่คงพอใช้กันทั้งหมู่บ้านนะ
เมื่อวาน
คิด
ครับ
ถ้าแดดเต็มวันนี่เพราะว่า วันนี้ก็ล้นล้นแล้ว
ล้นแล้วนะ
ครับล้นแล้ว
อือฮึทีนี้น้ำส่งประมาณนี้
เพราะว่ามันทำ มันส่งเต็มท่อเนาะ
ครับเดี๋ยวเราไปดูว่าน้ำจ่ายเป็นยังไงบ้างเออน้ำจ่ายเต็มที่เลยครับ
ดูดูน้ำจ่ายดูน้ำจ่ายไปดูน้ำจ่ายนะ ดูน้ำจ่ายนะ
นี่ลองรอดอครับ
รอดอ
รอดอกรุงเทพ แต่ตอนนี้ออกแล้ว
ครับเดินท่อ
ลากไป
ดูได้นะ
อ๋อ เปิดอย่างดีเลยฮะ
ครับก็มีเทคโนโลยีเพิ่มเลย
โอ้โห
โอ้ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้จะทำน้ำท่วมเลยไงเนี่ย
ครับเมื่อวาน
คือน้ำขนาดนี้ครับ
ถ่ายทำกันอย่างนี้ครับ
เปิดอย่างนี้เลยเหรอ
สุดยอดเลย
เนี่ยหลังจากเซลลูลอยด์บ้านเรา เส้นนี้เส้นนี้จะเอาขึ้นไปโซนข้างบน
ครับ
เส้นเส้นขวาสุดจะมาโซนโซนด้านตะวันตกของหมู่บ้าน ตัวนี้ข้ามถนนไปโซน ตะวันออกนะครับก็จะจ่ายน้ำ เวลามัน ช่วงที่มันใช้กันมากเราก็วันที่หนึ่ง ขึ้น วันที่สองตัวนี้วันที่สามตัวนี้รถพืชผักสวนครัวก็เปลี่ยนกันไปถ้าสมมติว่าน้ำมันเกิด
ครับหมุนเวียนนะ
เกิดใช้พร้อมกัน ก็ถ้าเกิดมันจะมีปัญหาการใช้พร้อมกัน
ไม่น้อยอ่ะ ครับผม
เอาละฮะโอเคไม่ได้ฮะ
ไม่หลวงเสียดายนะ
ฝนก็ตกอยู่ตอนนี้
เสียดายน้ำ ด่านสุดยอดเลยครับโอ้โห
เติมน้ำกลั่นลงไปไอ้น้ำกลั่นที่เราเติมมันมันก็คือน้ำน้ำมันไปผสมกับกรดในในแบตเตอรี่
อ่า
มันก็จะทำให้เจือจางมันก็สรุปว่ายิ่งเราเติมมากมันก็ยิ่งจางมากจางมากมันก็เหมือนกับอ่าความเข้มข้นของ
อืมใช่ใช่ใช่
กรด
ลดลง
มันเจือจางไปแบตมันก็ไม่มีไฟเพราะตามธรรม
อืม
ธรรมชาติของเขาจะต้องมีมีตัว
แบตอะไรก็แล้วแต่รถยนต์ก็แล้วแต่ทุกอย่าง
ทุกแบตเราพูดถึงแบตน้ำกรดก่อนไอ้แบตแบตไอ้ที่ในรถยนต์ก่อน
แม่น้ำ
ครับ
ครับมันก็ จางก็เรียกว่าจืดนะที่เราพูดกันนะจืด
อืม
ไฟมันก็ไม่ค่อยออกไม่มีแล้วเราก็ไป เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแบตใหม่ซื้อแบตใหม่เลย
อืม
แบตใหม่ก็กลับมาวงจรเดิมครับ
แล้วก็
ทีนี้ ทั้งๆที่ในขบวนมันแบตมันจืดเนี่ยฮะมันจืดแต่ตัวอุปกรณ์คือแผ่นธาตุข้างในก็ยังปกติอยู่
เดี๋ยวสักคำผมจะเข้าไป
อืม
ไม่มีอะไร
ลอยไม้ไปว่าต่อ
เราก็เลยมาท่านอาจารย์นันนี่ก็เลย
แล้วก็เข้าไป
ได้ทดลองผ่านการทดลองมาหลาย
สายยังไงประมาณสองวัน
เดี๋ยว
หลายแบบหลายวิธีแล้วจนมาวิธี
แล้วก็จะเข้าไป
นี่ท่านจะได้กับโทรศัพท์หาช่วงที่
สุดท้ายเนี่ยคือการ เติมกรดซัลฟูริกเข้มข้นขนาด
ครับ
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ลงไป
แล้วจะมาเขียนวงจรครับนั่น
ครับ
ตัว
เติมลงไปมันก็จะเข้มขึ้นเข้มขึ้นใช่ไหมฮะ
ก็มาใส่ตัว
ครับ
โดยเราต้องมีเครื่องมือวัดไอตัววัดนั้นเขาเรียกไฮโดร ไฮโด hydrometer
ดูมิเตอร์
เช็คแบตเตอรี่ฮะมันจะเป็นลูกยาง มันจะสามารถเช็คความเข้มข้นของกรดในแต่ละช่องได้เราก็เช็คความเข้มข้นดู
กด
ส่วนส่วนใหญ่ที่เจอมาทุกครั้งทุกคันเลยที่เจอสภาพที่ว่าไฟหมดนะมันเกิดจาก ความเข้มข้นมันอ่อนจางอ่ะจืดนะจืดจนบางครั้งรถ
ของกดตัวนั้นน่ะ
<coughs> หยดบนมือยังไม่เป็นไร
เอามาล้างมือ
เอามาล้างมือได้เลยเป็นจืดเป็นน้ำเลยฮะ
เออ
ครับ
เพราะว่าเรา
มันไม่มีความเป็นกรดอยู่เลย
ล้างมือโชว์เลย
เราก็เติมกรด
วิ่งไป เป็นเดือนเป็นปีก็เติมน้ำ
ใช่เพราะเราไป
เติมน้ำอะไรเงี้ย
เดิมไอ้ไอ้ไอ้
อืม
ถูกสอนให้ศูนย์สองที่ผิดมา
เรียกอะไรเทคนิค เล่เล่การผลิตของนั่นน่ะที่เราฝังกันมาตลอดแม้แต่ผมเองก็เติมแต่ปัจจุบันนี้เราไม่เติมอ่ะท่านอาจารย์นันได้แน่หาวิธีการ ใช้วิธีการเอากรดซัลฟูริกเข้มข้นขนาด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
นี่รอ
เนี่ย เติมลงไปแต่ละช่องแล้วเราก็วัดใหม่ให้ได้ความเข้มข้น
รอ ชุดสุดท้าย
ให้ได้เหมือนแบตใหม่เลย
มาตรฐานอยู่ประมาณหนึ่งเท่าไหร่นะหนึ่งสอง
หนึ่งสองห้าศูนย์
หนึ่งสองห้าศูนย์เดี๋ยวลองปฏิบัติจริงๆ
หนึ่งสอง ห้า
ก็ง่ายมากวิธีนี้ไม่จำเป็นต้องมาถอดล้างอย่างอย่างเดิมแล้วครับ
อืม
อันนี้นะ
แล้วเราก็ปรับจนได้หนึ่งสองห้าศูนย์เนี่ยทุกช่องทุกช่องเลยขั้นตอนการปรับเดี๋ยวเราไปดูกันจริงๆก็จะเห็นแล้วทำง่ายมากผมคิดว่าจะ
ในแบบใหม่เลยครับ
แบต
แบตเตอรี่ที่เราใช้อยู่ทุก
เหมือนแมตช์ใหม่เลย
แบตเก่าๆนี่แหละครับ
วันนี่แหละ
เหมือนแบบใหม่เลย
อืมที่
เอาไปเพศที่วัดแล้วไม่มีไฟเลยนั่นแหละครับแล้วเดี๋ยวเรามาปัดมา
เหมือนแบบใหม่
เดี๋ยวพิษฎีกลับมาสอนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวไปด้วยกันเดี๋ยวเอากดกลับมาทำเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลา
ได้ครับได้ได้ผมฝากไว้แล้วก็ ในรู้สึกจะมีคู่มืออาจารย์
ครับ
คู่มืออยู่ในข้างในอีกชั้นหนึ่ง
อ่า
มีชุด
เดี๋ยวเดี๋ยวพิษฎีกลับมารอบหลังมาสอนทำแบตเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว แต่ไอตัวเครื่องมือไฮ hydrometer เนี่ย
เอ่อท่านปฤษฎีก็คงจะ
ครับ
ได้เข้ามา
มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ
อบรมทีมงานอยู่
ครับอบรม
ครับ
อบรมกลุ่มอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการใช้เนี่ย
ครับครับยังไงก็เป็นความรู้วิทยาทานครับ
อันนี้เป็นค่า
ผู้ช่วยไม่อยู่ผู้ใหญ่ไม่อยู่อ่าใครจะมาเป็นคนมา
อินเวอร์เตอร์เนาะ
เรื่องเรื่องเรื่อง
เปิดมา
ค่าอิน
เรื่องเรื่องแบ
ดูแลเนี่ยต้อง
เวอร์เตอร์
ตเนี่ยผม
ให้รู้
อินเวอร์เตอร์รวมบิน
ผมผมผมอยากจะ
รวมกับบินด้วยไงรวมทุกอย่าง
ให้ให้เน้นเลยเพราะมันเป็นแบบ
เอาบินมานั่นปีตายผมว่านั่น
ทั่วทั่วไปเลยเราเราเราไปหลงเล่
ทุกคนก็ ทุกคนก็ใช้ได้
ตัวนั่นสำรอง
แบตเก่าอะ อ่าพ่อหลวง
ตัวตัวได้หมูหมูนี่
เขา turn กันบางทีให้ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งยังมีบุญคุณอีกนะ
อ่าครับ อันนี้ อันนี้บินเล็กๆน้อยๆที่ซื้อแต่วันนี้มานั่นครับ
ความจริงที่ไอ้ที่เราร้อยหนึ่งเราเอากลับมาแล้วมาทำวิธีนี้เราจะใช้ได้อีกเป็นเป็นปีๆเลยครับ
เออแล้วก็ นอนเดี๋ยวกัน
เจ้าของร้านเขาก็ดูดูดูแบตด้วยอย่างของผมเคยเอาไป
ตัว
อันนี้
turn นี่เขาให้เป็นเจ็ดร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ของร้าน คิดบ่มี
turn ให้เจ็ดร้อยเหรอ
ไปจกหาซื้อร้านข้างนะครับ
เอาเจ็ดร้อยก็ยัง turn เพราะว่า
นี่นี่
หมายถึงแบ
ของเรา
นี่นี่ซื้อแล้ว
ตแบตรถแทรกเตอร์ใหญ่หรือเปล่าครับ
หาซื้อเรียบร้อยขายเรียบร้อย
ไม่ไม่รถ
แบต
แปดร้อย
นี่แหละ
รถปิกอัพนี่แหละ
ของของ
ปิกอัพเนี่ยราคา
ครับผม
ของชุดตะบันนั่นมานะ
สมมติสองหมื่นแปด
อ่า
อ่านั่น
หรือสาม
อันนี้
แบตนะลูกแบตนะ
พัน อ่าแบต
อันนี้มิเตอร์น้อยๆ
ร้อยนี่นะ
ที่อยู่ในนั้น
แบตเตอรี่รถยนต์นี่แหละ
มิเตอร์น้อยๆอยู่ในนั้น
บางทีผม
มิเตอร์โวลต์มิเตอร์แอ
เอา เวลา
ผม
มมิเตอร์นะ
ขับไป
ครับ
กลับมาจอดไว้ข้ามคืนไม่มีไฟ
แล้วก็อันนี้ก็เป็น กู้สาย
อ่า
อะไรเงี้ย
ได้เป็นอย่างมันนั่น
ไม่มีไฟเนี่ยอ่ะ
พอเอ้ย
ไอ้ไม่มีไฟเนี่ยครับ
เล็กๆน้อยๆที่ซื้อร้านเทคนิคพันเขานั่น
อ่าพ่อหลวงลองดู
ครับ
นี่นี่เทคนิค
เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีไฟเนี่ยเราต้อง
อ่าซื้อเรียบร้อยแล้วมาใจ
พ่วงรถกันนะไม่รู้เข็น
อืมใช่
ต่อ
รถกันเดี๋ยว
ใช่
ตัดต่อต่อใส่หมดนั่นนะครับ
นี้ไม่ต้องเราเอากดเนี่ย
เดี๋ยวไฟขึ้นเอง
ปรับปรับเดี๋ยวไฟมันจะขึ้นมาสตาร์ทรถกลับได้โดยไม่ต้องเข็น
เจ็ดตัวน้อยๆเป็นกู้เป็นกู้ทั้งหลายแลเสียบนนั่นนะ
อืม
อืม
ไม่
นั่น
นี่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
หลบ แล้วก็ไอ้ตัว
ท่านพ่อหลวงลอง
นี่เป็น
ตัวโบละ
ลองดูว่าเดี๋ยว
ที่
เนี่ย
เดี๋ยวมาทำจริงๆเลยฮะเราใช้น้ำกรดที่เรา
แต่แต่อันนี้บ่ได้เบิกตังค์
แล้ว
มีแต่ต้องเป็นกรด
จากผมไปเดิมครับ
ตัวอุปกรณ์
อ่า
ซัลฟูริก
อะไรของมันเนี่ย
ยังแต่วันนั้นนั่นสำรองวันนั้นต่างหาก
อุปกรณ์ไม่มีอะไรมากครับมี hydro
อ๋อ
นะครับเพราะว่าสำรองวันนั้น
hydrometer ที่วัด
เออเราเราไปหาได้ที่ไหนตัวนี้
ต่างหากอยู่ในนี้หมด
อ่าอันนี้มีมีเดี๋ยวมี
มีมีเรามี
ซื้อ
ตัวอย่าง
อืม
คือตัว
ก็มีตัวอย่าง
ต้องมี
มีตัวอย่างนะ
ตัว
เดี๋ยวทฤษฎีกลับมากันแล้วเพราะเราแพ็คแล้ว
อาตามร้านแบตเตอรี่เนี่ยเขาคงมีแต่เขา
สองปันนั้นต่างหาก
แต่ก็มีแต่มันจะแพงนะ
คงคงเขาคงไม่บอกเราอะเนาะ
บินนี่บินนี่ก็
เขาไม่บอกหรอกครับ
เสียบ
จริงๆเขาไม่รู้เขาไม่รู้เขาก็ไม่รู้ด้วย
อาจจะไม่รู้ก็ได้
ไม่รู้บางทีไม่รู้หรือรู้ไม่บอกเขาก็เก็บไว้
ตัวนั้นนั้นมันจะเป็นนั้น
แต่วิธีนี้อาจารย์นันเป็นคนทดลองซึ่งเมื่อ
เป็นน้ำใจเดียว
อืม
ก่อนเราใช้วิธีล้างกัน
เนาะต่างหาก
ค่าเซอร์วิสเดียว
ล้างปั้มกัน
ล้างบางทีล้างไป
เออ
มันก็
ล้างมาก็เอามา
โอ้มันลำบากฮะ
ค่า
ชาร์จแบต
เซอร์วิส
แต่นี้ไม่ต้องถอด
ชาร์จไฟก็ไม่เข้าอีก
เออ
อ่าไม่ต้องถอดจากรถเลยครับ
ค่ากระตุ้นสมองนะ
ทำให้ดีแล้ว
ค่าเซอร์วิส
เติมอย่างพูดง่ายว่าแบตรถ
มันจะค่าบาทคอเนี่ยหายไปเลย
ที่เราหมดเนี่ยเราเติมลงไป
มันนิสัยคนไทย
ผมรวมนี่นะ
รถวิ่ง
เขา
สตาร์ทได้
นิสัยคนไทยของเรามันชอบสบาย
อ่า
หนึ่งห้าสามรวม
เนาะเวลาสตาร์ท วืดวืดไฟไม่พอเข้า
เห็น ไม่เห็นพ่วง
ได้ตัวนี้
วิ่งเข้าร้านนะ
นี่หนึ่งหนึ่งห้าเนาะ
เปลี่ยนแบตอ่า
ยกมาแล้วเปลี่ยนแบตใหม่
บินนี่นะ
อ่าลูกเก่าเท่าไหร่
บืด
ตามบินเนี่ย
ไอ้ลูกเก่านั่นล่ะ
ไม่ได้คิดเลย
บินนี่หนึ่ง
นั่นล่ะ
ว่า
เอ่อสามหนึ่งสี่เนาะ
ที่เราทิ้งไว้นั่นล่ะเขาเทิร์นไปน่ะเขาก็ไป
บินนี่หนึ่งหนึ่ง
กลับ
เออแล้วเกิดเกิดที่มันมันข้างในแผงข้างในมันมันบวมนี่
ห้าเนาะ แล้วบินนี่ห้าร้อย
ถ้ามันแตกถ้าเราดูถ้ามัน
สาเหตุ
แล้วก็บินนี่ร้อยสามสิบ
แตกมันก็สุดวิสัยเหมือนกันหมายถึงว่าถ้าเราเขย่าดูแล้วมันแตกคือแผ่นธาตุมันแตกไปอ่ะ
เนาะ รวมกันนี่นะ ได้ ปันกับห้า
ครับมันบวม
มัน
สิบเก้า
บวมมันขึ้นมา
แล้วบอกอินเวอร์เตอร์ไป
แบตบวมนะอาการนี้ไม่
ห้าปัน
อ่าแผงแผงนั่นแหละแผงมันจะบวมหนาขึ้น
แปดแปดห้า
พอแบต
มาอะไรเงี้ย
นี่บวกไว้เรียบร้อยละอยู่
บวม
เป็น
บินอยู่บน
มัน
หกเก้าสี่สี่
คือสรุปแล้วแผ่นแผ่นธาตุอย่าอย่าชำรุดนะ
เนาะ
ครับครับ
อะไรใต้ตัวนี้ไปก่อน
ถ้าชำรุดมันก็สุดวิสัย
ลองได้ลองทำดูได้
ต้องแต่ลองทำดูก็ได้นะเพราะมันไม่ไม่ได้ลงทุนอะไรเพียงแต่เอาแบตไอ้น้ำกันไอ้น้ำกรดเติม
ไม่เสียหลาย
หนึ่ง
ลงไป
ครับสวัสดีครับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ครับผม
จอนทำ
มันต้องทัน